โอเคกินข้าวกันเนาะ จัดเต็มเลยวันนี้มีอะไรบ้าง ส้มตำ อยากกินมาหลายวันแล้วเนาะปลา I eating Thai salad today. โอเคโนกินอะไร จัดเต็มกันอยู่สองคน เขา ไปโรงเรียนกัน สามีนะก็เป็น ครูนะคะเขาก็ไปสอน เราก็หาอะไรที่แบบ หาเรื่องเหม็นๆกินแล้วถ้าอยู่อย่าพึ่งลูกพึ่งอย่าพึ่งแม่ราดซอส ถ้าอยู่ก็ขี้เกียจบ่นว่าเหม็นอีกเนาะ แม่ก็อยากจะกินอะไรที่แบบ สบายๆของแม่บ้าง มาริโอ โอ้โห มาริโอกินดีๆหมูเอาปลาไหม อืม
Ba.
อืมปลาอร่อยอืม
Ba. Ba.
อืม อืม
Ba.
อ่ะกรอบอร่อยอ่ะ กินไหม ทาย ทายดิลูก อืมแซ่บไหม แซ่บกันอยู่สองคนเนาะเราเนาะ เนาะ <laughs> เห็นกล้องไม่ได้ น้องทางใต้ ส่ง ข้อความมาได้ได้รับของแล้วโอ้ไวมาก Amazing วันเดียวถึง ไม่ว่าจะสั่งอะไรเนาะ ส่งแบบ overnight วันเดียวถึงจริง สุดยอด ไม่ว่าจะอยู่ไหนของ ประเทศเนาะ คนไทยก็ คนไทยก็เฮ้ยอย่าพ่น กินส้มตำคุกซี่เนาะ อือหือ กินดีๆสิลูก อืมแม่กินไม่ถูก มีแกงส้มด้วย พามาริโอไปกินที่เพิ่งกลับ กลับมา พี่สิตามาห้อยแกงส้มเจแล้วมั้งเนี่ยขอบคุณมากนะคะ มันก็ลอง โนไว้ กรุณาอย่าเห่าเวลาแม่กิน ลอง อืม อร่อยค่ะพี่จิตา ขอบคุณมาก อืม เจด้วย โห เปรี้ยวสะใจ สุดยอด สุดยอด อืม นานๆจะได้นั่งกินข้าว ปกติ ไม่ค่อยได้กิน ปลาทะเล ปลาทะเล อือหือ อร่อยไหม
Wolf.
อยู่กันสองคนสบายหู โอ้ยเป็นหวัด อืม กินตำแครอทจนติด กลับไปเมืองไทย กินส้มตำยังไงไม่ บอกไม่ถูก กินตำแครอทถูกอย่าดึงลูกไม่เอา ขออนุญาตใช้มือ หิวจัดมือสั่น คินดี้มาริโอ แม่ต้องไปเฝ้าอยู่ อ่ะ น้ำ น้ำไหม ไม่ไปเฝ้าก็ไม่ได้ เพราะว่า เพิ่งลองไง เดี๋ยวสองขวบขึ้นก่อนแล้วก็จะไปละ ซ้อมก่อนเนาะ แล้วทีนี้แม่ได้ทำงานได้เนาะ อืมอร่อยไหม
No.
อืมเอาแคบหมูอ่ะลูกอืมแคบหมูอร่อยอืม อืมกิน อืมไอด้วย ไอแล้วมันจะดีอร่อยไหม ฮะ บอกทุกคนดิอร่อย อร่อย
Die.
อร่อ ย
Da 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 da.
ว้ายร้องเพลง ร้องเพลง
Ah ah ah.
ชอบกินเวลาร้องเพลงอะ
Uh, uh,
อื อ
uh, uh,
หน้าสดตรงนี้
uh.
ไม่แต่งหน้า พักหน้ามั้งเนาะ แต่งทุกวัน หน้าไม่พักผ่อน ต้องพักหน้าบ้าง หืม กี่โมงแล้วนิวซีแลนด์ จะเที่ยง ขอโทษนะคะกินมากินโชว์ อืม อร่อย ผัก ชอบชอบผักอะไรเนี่ย ใบบัวบก ขึ้นอยู่หลังบ้านปลูกไว้ หน้าหนาวนี่ละ ไม่ค่อยขึ้นละ ไม่ใช้เยลโล่ที่ไหนแล้ว หนักมือไปนิดนึงโอ้ใส่ไปสักสิบเม็ด สาวนครสวรรค์ หลายคนถามมาคนที่ไหนโอ้ยลูกแม่ กินน้ำ อืมติดคอแล้วนี่
No, no.
โอ้โนอะไรอ่ะ อืม
No, no.
แม่กินน้ำ นาเป็นคนนครสวรรค์ อำเภอตาคีนะคะ ชอบกินอาหารแซ่บๆอาหารอีสาน เพื่อนอีสานเยอะ ตอนอยู่กรุงเทพเคย ช่วย เพื่อนที่ล่างข้างล่างคอนโด ขายส้มตำ เลยได้สูตรการตำส้มตำอร่อย มา ไม่ชอบกินปู แต่น้ำปูเอา โอ้โหตัวเป็นๆมานี่ โอ้ตัวเป็นๆกลัว ไม่เอา เดี๋ยวน้ำปลาร้ามากำลังลงเรือมา อะไรที่ไม่ได้อยู่ที่บ้านนานายัง ไม่อยากลงขายเนาะชอบขายอะไรที่แบบมันอยู่แล้วแต่ว่าไอ้พวก พวกกระเป๋า พวกของสวยๆไม่กล้าสั่ง มากัดกัด มากักตุนนะคะ เงินจม นี่ก็ มีของอะไรเยอะแยะ ที่ยังไม่ได้เอาออกมาโชว์เยอะแยะ เงินจม ค่อยๆขายไปเรื่อยๆ อิ่มไหมยัง อืมแม่อิ่มไวๆแท้เลย อืม เดี๋ยวนั่งพักหายใจสองชั่วโมงเดี๋ยวไปจะ ไปรับลูกทุกคนกลับยุ่งอย่างเงี้ย ตอบข้อความไม่ช้า นะตอบช้าเลยมั่งขอโทษนะคะ ลูกเยอะลูกสี่คน บางทีตอบช้าไปบ้าง อ๋อ อืม กินของแซ่บๆแต่เช้า ไม่ได้ท้องลูกคนที่ห้านะคะ อยากได้ลูกสาวไม่ได้ ทำหมันแล้วนะคะแบบตัดพอละ ไม่เอาพอ เหนื่อยเลี้ยงลูก เลี้ยงมาริโอคนหนึ่งก็ ยังกินนมแม่อยู่นะเนี่ย จะสองครึ่งแล้วยังไม่เลิกเลย เห็นไหมมาริโอ กินนมแบบนี้อยู่ใช่ไหมหนูอ่ะตื่นคืนหนึ่งกี่รอบบอกดิ บอกทุกคนที่ตื่นวันละกี่รอบโอ้ใช้มือเหมือนแม่ ตื่นวันคืนหนึ่งห้ารอบขึ้นไป ตื่นกินนม เลี้ยงยากคนนี้ last one เลี้ยงยาก อืม กินข้าวด้วยกันมา จำได้กิน ถึงเย็น กินไม่หมดก็ต้อง แช่เย็นไว้แรปใส่ตู้เย็นไว้ เพื่อ โอ้โหคุณโอ เพื่อไม่ให้ความเซ็งมันเกิดใส่แรปแล้วใส่ตู้เย็นไว้ส้มตำ
อืม
อืม
อืมอืม
อืมอืมอืมลอง ลูกที่ชอบกินปลามีสองคน มาริโอกับคนที่สามชื่ออวารอน ออมสินคนแรกกับ ฟีนิกซ์คนที่สอง กลัว พวกนี้ กลัวปลา เห็นแม่กินมาโอ้ยอย่ามาเข้าใกล้ ไปล้างมือก่อนมาจับฉัน
ป้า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 
ลูกเทพไม่เห็นมั้ย ให้คุณแม่กินข้าวก่อนนี่จะขอนมกินแล้วเนี่ย คุณมาริโออิ่มหรือยัง อิ่มหรือยังครับ อิ่มหรือยัง เอาเต้นละ คนเราแปลกเนาะหิวแต่กินมากไม่ได้ ค่อยๆกิน เดี๋ยวอันนี้ก็ กินไม่หมดก็เก็บใส่ตู้เย็น มื้อเย็นรอดละ ทำอะไรให้สามีกับลูกกินวันนี้ นึกไม่ออก อยู่ ลูกสี่คนกินแต่ละเมนูไม่เหมือนแต่มาริโอกินกับแม่ได้ สามีกินอีกเมนู กินคนละเมนูได้แม่ตาย แม่รีบกินข้าวก่อน
爸爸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 
อืม มาแล้ว ถ้าร้องเพลงแบบเนี้ยคืออะไรแบบเนี้ย
爸爸爸爸爸。
บอกทุกคนคืออะไร คืออะไร คืออะไรจะขอนมแม่กินเหรออย่าจับ
Two. Two.
เป็นหวัดอืม อืมปลาหวาน ปลาหวาน ทอดแล้วต้อง รีบขึ้น ไม่ ปลาทะเลหมดช่วงนี้ หมดแล้วมาใหม่จะบอก อันนี้ตั้งแต่รุ่นนู้นเนาะ ไม่มีเวลากินแม่ค้าก็ขายให้แต่คนอื่น ตัวเองอดๆอยากๆจริง แม่ค้าขายแต่ว่า ตัวเองนี่จะไม่ค่อยได้กิน แต่ให้ลูกค้ากินดีใจลูกค้ากิน อืม ว่าจะเลิกขายอาหาร ลูกค้าก็ถามมาเรื่อยๆเลิกไม่ได้ ต้องทำต่อไป ใครสั่งแคบหมูนะเก็บไว้ให้เรานะ ไร้มันอร่อย ส่งทั่ว ไครสต์เชิร์ช โอ๊กแลนด์ นิวซีแลนด์ วอลลิงตันทั่วเลย บางคนกินเล่นๆดูทีวีเหมือนป๊อปคอร์นกินเหมือน ดูหนัง กินเหมือนแทนป๊อปคอร์น ใช้ได้ ไร้มันจริงๆ ลูกอิ่มแล้วไปแล้ว แม่กินต่อ แล้วเดี๋ยวก็ กินนมมันจะนอนไหม อืมนี่แซ่บ อะไรนะ กาดดอง ต้มผักกาดดองก็อร่อยเนาะใส่กระดูกหมู ว่าไปแล้ว ตอนเย็นทำต้มผักกาดดอง <coughs> ให้มาริโอชอบกินต้มน้ำซุป อืม ให้มา แกงส้มเจอร่อย ขอบคุณมากนะคะพี่ติตา มาเอาของ ห้อยกับข้าวไว้ให้พร้อมอู้น่ารัก
Ba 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 ba.
ขอตัวไปแล้วค่ะ ลูกมาแล้วเห็นไหม
Yummy, yummy,
แม่จะกินข้าวแม่กินไม่อยู่แล้วเห็นไหมดูความยุ่ง
yummy, yummy.
อืม ราดซอส พยายามจะให้เลิกเขาเลิกกินนมแต่เขาก็ยังแบบร้องทุกทีเลยร้องหน้าเลย โอ้ แกงส้มนี่มันสุดยอดจริงๆสะใจ อือหือ รสชาติหนูเลย เปรี้ยว สะใจกินแล้วแบบ ตาแจ้ง กินแล้วตาแจ้งตาแจ้ง อืม อร่อยไหมน้อง มาริโอกินง่ายๆ เส้นขนมจีนกับ ซอส ใครอยากกินอะไรสั่งมานะคะ แล้วนาจัดให้ส่งถึงประตูหน้าบ้าน อยู่ตรงไหน อาหารไทยก็ส่งถึงที่ ความแซ่บเราได้ทั่วโลกเนาะ ความแซ่บเรา ได้ทั่วโลก อือหือ ใช้มือละ ทำมือดีลูก อือหือ เดี๋ยวไปอาบน้ำเลยนะเดี๋ยวค่อยกิน
Yum, yum.
ขอตัวก่อนนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ เขาจะกินไอ้นี่ละ จะกินนม โอเคนะคะบ๊ายบายค่ะ